รองผอ.ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำพูนครับสิบวันแล้วครับครอบครัวเป็นห่วงเป็นตายร้ายดียังไม่รู้เรื่องของเงินหนึ่งแสนเป็นปมนะครับคุณผู้ชมและที่สำคัญก็คือผอ.เพิ่งจะมีลูกเพียงแค่สี่เดือนแค่นั้นเองครับตามหากันหน่อยนะครับพื้นที่จังหวัดลำพูนตอนนี้มีการประกาศตามหาคนหายพร้อมกับรถชื่อว่านายฤชากรใจสันติอายุสี่สิบสามปีหายไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบหกมิถุนายนพร้อมกับรถเก๋งนะครับก็คือแต่งกายด้วยกางเกงสแล็กสีดำเสื้อยืดสีแดงหรือชมพูญาติติดต่อไม่ได้แล้วก็เป็นห่วงมากๆล่าสุดครับทีมข่าวใหญ่สอบถามไปยังนายเฉลิมใจสันติอายุเจ็ดสิบสองปีคนเป็นพ่อนะครับพ่อของรองผอ.เปิดเผยแบบนี้ตอนนี้ห่วงลูกชายมากครับปกติลูกชายเป็นคนดีเหล้าไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบไม่เล่นการพนันเพิ่งจะมีลูกชายอายุเพียงแค่สี่เดือนนะครับตอนนี้ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงส่วนปมเหตุเขาบอกว่านี่แหละฮะลูกชายเองเพิ่งจะเดินทางไปรับตำแหน่งรักษาการผอ.โรงเรียนเทศบาลแห่งหนึ่งแล้วก็เซ็นลงนามเบิกจ่ายเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน กว่าบาทให้ทางเจ้าหน้าที่การเงินของทางโรงเรียนแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เชิดเงินหนีไปอาจจะเป็นปมเหตุนะครับลูกชายอาจจะกลุ้มหนักแล้วก็หายตัวออกจากบ้านไปอย่างไร้วี่แววก็ได้ลองฟังเสียงคนเป็นพ่อดูนะครับ
แกแกเครียดเครียดเรื่องเรื่องงานแกมารักษาการอยู่ที่วัดจามเทวี
ครับ
ทีนี้มันก็ในตำแหน่งของผอเนาะ
ครับ
เออทีนี้มันก็มีการเบิกจ่ายเรื่องงบประมาณอะไรประมาณนั้นน่ะมันเกิดกับเรื่องไอ้ซื้อวัสดุอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เจ้าที่การเงินก็เอามาให้แกเซ็นเช็คเซ็นอะไรเสร็จแล้วแกเชิดเงินไปอ่ะเงินก็แค่ประมาณแสนกว่าประมาณนั้น
อืม อืม
แกเชิดเงินไปแล้วแกแกแกก็หนีไปอ่ะก็ทำให้
อ้าวนี่แหละครับสิบหกมิถุนายนคุณผู้ชมครับนี่ถ้าหากว่าดูจากไทม์ไลน์ต่างๆนะครับจะเห็นว่ารองผอ.เองออกบ้านช่วง แปดโมงสี่สิบเก้า นาทีนะครับหลังจากนั้นก็จับภาพได้ที่ถนนซูเปอร์ไฮเวย์มุ่งหน้าลำพูนนะครับ สิบโมงสองนาทีจับภาพได้ถนนอีกที่หนึ่งขาเข้าเชียงใหม่ช่วงเย็นผอรองผอ.ไม่กลับบ้านญาติโทรตามไม่มีการรับสาย สิบเจ็ด มิถุนายนครับก็มีการแจ้งความคนหายโทรศัพท์โทรไปติดแต่ไม่รับสายนะครับแล้วจับสัญญาณได้ครั้งสุดท้ายตอน แปดโมงแปดนาทีพิกัดอยู่บนถนนลำพูนเชียงใหม่สายในอุโมงค์หมู่สองนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก่อนที่สัญญาณมันจะดับลงซึ่งตำรวจไปดูวงจรปิดแล้วยังไม่เจอตัวคุณผู้ชมที่พบเจอเบาะแสหรืออยู่กับรองผอ.ติดต่อได้นะครับคุณผู้ชม ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สาม สี่ เก้า สาม ห้า หรือ ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง นะครับ
ค่ะ